สวัสดีท่านผู้ใจรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของคุณดิวอริสราที่คนให้ความสนใจณตอนนี้ คือเรื่องของพื้นฐานเรื่องที่มันเกิดขึ้นเรื่องการยืมกระเป๋ายืมเงินเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปต่อใน part ถัดไป แต่ part นี้เนี่ยมาเอาเรื่องของสามีคุณดิว สามีคนปัจจุบันคุณดิวว่ามีจุดอะไรที่น่าสงสัยบ้าง แล้วก็มีการโต้กลับนะแม้ว่ามันมีหลายอย่างที่น่าสงสัยจริง ๆ มาเริ่มต้นจากว่าทำไมคุณดิวเนี่ยต้องไปยืมเงินคนอื่นมหาศาลขนาดนี้ทำไมต้องไปยืมกระเป๋าแบรนด์เนมเพื่อมาค้ำประกัน จนถึงขั้นต้องไปยืมรถคนอื่นเพื่อมาถ่ายเป็นคอนเทนต์ คอนโดก็เหมือนกันก็เป็นการเช่ามาทั้งที่ตอนแรกพยายามสื่อว่าเป็นการซื้อมา แบบมีตังค์มากเป็นการซื้อมาสรุปตอนนี้ เป็นการเช่าแล้วเช่าแบบยังไม่ยอมจ่ายเขาจ่ายไม่ครบ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เชื่อมโยงกลับมาถึงคุณดิวว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณดิวมันแตกต่างกันมากไลฟ์สไตล์คือดูเหมือนเป็นคนมีตังค์ซื้อนู่นซื้อนี่ คอลเลกชันนู่นนี่นั่นรองเท้าเนี่ยรุ่นหนึ่งซื้อหลายสีคู่ละ40,000ก็ต้องซื้อหลายสีให้มันครบทุกสีที่ตัวเองชอบทรงๆนั้น ซึ่งมันก็ดูใช้เงินฟุ่มเฟือยมากจนดูเหมือนคนที่เหลือๆ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็คือจะเชื่อมโยงถึงคุณเซบาสเตียนลี สามีคุณดิวคนก็งงกันว่าเอาไหนบอกว่าสามีรวย ถ้าสามีรวยเนี่ยทำไมอันนี้แค่นี้ช่วยไม่ได้ หรือทำไมสามีปล่อยให้ภรรยาเป็นแบบนี้ ดูไว้เลย แต่ละครอบครัวเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นกับคนในครอบครัวคุณเขาจะมองไปถึงคนในครอบครัวคุณ ภรรยาคุณเนี่ยออกมายืมเงิน ออกมาติดหนี้คนอื่นเนี่ยเขาจะมองไปถึงภาพลักษณ์สามีนะว่าสามีทำไมดูแลไม่อยู่ทำไมไม่ดูแลเขา หรือปล่อยให้เขาลำบากแบบนี้ได้ยังไง หรือแม้แต่ตัวสามีเองออกนอกลู่นอกทางไปทำอะไรผิดพลาดเนี่ยคนก็จะมองไปถึงภรรยา ว่าครอบครัวกำลังแตกแยกหรือเปล่าอะไรทรงๆนั้น ทำให้ภาพลักษณ์ครอบครัวเสีย ซึ่งอันนี้แหละมันก็จะเชื่อมโยงมาถึงว่าแล้วเหตุผลอะไร อะไรที่ทำให้คุณเซบาสเตียนลีเนี่ยเขาถึงไม่ยอมช่วยคุณดิว เป็นได้หลายอย่าง อย่างแรกก็คือว่าเขาไม่รู้เขาอ่านภาษาไทยไม่ได้ เขาพูดไทยไม่ได้จริงๆ เขาเป็นคนไต้หวัน ซึ่งก็สำเนียงไต้หวันชัดเลย แล้วก็ได้ภาษาอังกฤษแปลว่าเขาอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง อย่างที่สองก็คือว่าเขาเลิกกันไปแล้ว ทั้งคู่เนี่ยเลิกลากันไป แม้ว่าจะมีลูกกันแต่เลิกลากันไป เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน มันก็มีอะไรที่มาหักล้างตรงนี้อีก อย่างที่สามก็คือว่าสามีรู้แต่สามีตั้งใจจะไม่ช่วย เพราะว่าสามีอาจจะรับไม่ได้ มองว่ามันเป็นการเอาเปรียบฉัน หรือมองว่าเนี่ยใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินเนี่ยฉันจ่ายให้ไม่ไหวคุณก็ต้องไปใช้ชีวิตของคุณเองต้องไปสู้ของคุณเอง อันที่สี่ก็คือว่าสามีเนี่ยไม่ได้รวยจริง ไม่ได้มีตังค์จริงอย่างที่พูดไว้ ซึ่งอันนี้มันก็จะไปตรงกับที่มีคนมาคอมเมนต์เช่นกันหลังๆจะเห็นคนคอมเมนต์แบบนี้เพิ่มขึ้น ก็คือว่าคุณเซบาสเตียนลีเนี่ยเขาก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองมีตังค์ สามีเขาไม่เคยพูด มีแต่จากปากคุณดิว ซึ่งเวลาเรามองว่าภาพลักษณ์คุณลีมีตังค์สามีเขามีตังค์เนี่ยเพราะมาจากคำพูดของคุณดิวทั้งนั้น คุณดิวพูดแล้วเราก็เชื่อ จริง ๆ แล้วเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้ ก็เลยลามมาถึงล่าสุดคุณเซบาสเตียนลี สามีของคุณดิวเนี่ยออกมาโต้แย้ง ทนไม่ไหวก็เลยออกมาระบายความในใจเป็นยาวเป็นหลายหน้ากระดาษ ผมก็เลยรวมให้เป็นหน้ายาวๆแบบนี้ โดยรวมเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่แรกก็คือว่าเนี่ยช่วงที่ผ่านมาสื่อเนี่ยมีการใส่ร้ายเขียนข่าวเพื่อให้คนคลิกเท่านั้น ไม่เป็นความจริง และเขาก็จะเริ่มตรงที่ว่า Instagram เพราะว่าสื่อมีการออกข่าวว่าเนี่ยทางเซบาสเตียนลีเนี่ยลบ Instagram จนหมดลบโพสต์ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยโพสต์เขามีเป็นพัน ซึ่งจริงเนี่ยโพสต์เขาหายจริง แต่เขาออกมาโต้ว่าไม่จริง เขาไม่ได้ลบแต่เขาจัดเก็บ ซึ่งการจัดเก็บก็คือเหมือนมันมีปุ่มกดแล้วจัดเก็บพอเก็บแล้วอนาคตคุณจะสามารถเอากลับมาได้ ซึ่งอันนี้เขาก็เลยมาโต้ว่าไม่ได้ลบฉันเนี่ยแค่จัดเก็บเฉยๆเอาจริงๆในมุมคนทั่วไปมันก็คล้ายๆลบนั่นแหละเพราะคุณเอาออกจากหน้าแรก หรืออาจจะเป็นการกลัวว่าโดนสืบย้อนโดนคนแคปหรือโดนตำรวจอะไรก็ตามคนจะมองแบบนี้แต่ในมุมเขาไม่ใช่แบบนี้เขาแค่บอกว่าเนี่ยอินสตาแกรมเขาเนี่ยเป็นแค่ความทรงจำช่วงที่2ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความทรงจำเฉยๆฉันก็แค่ปิดเพราะไม่อยากให้คนมาสืบไปล้วงไปถึงครอบครัวฉันไปเอาถึงคนที่ไม่เกี่ยวข้อง แล้วก็มาละเมิดความเป็นส่วนตัว เขาเองก็ย้ำให้คุณดิวด้วยว่าคุณดิวเองก็ควรจะมีความเป็นส่วนตัวเหมือนกันไม่ใช่เป็นละเมิดสิทธิ์คุณดิวมากแม้ว่าเขาจะเป็นคนสาธารณะก็ตามแต่ควรจะมีขอบเขตที่เหมาะสมถัดมาคุณลีก็โต้แย้งเรื่องเว็บพนันนั่นแหละว่าบอกว่าพวกเว็บพนันน่ะเป็นการกล่าวหาที่ไร้สาระย้อนไปก่อนหน้าก็บอกว่าเกี่ยวกับบัญชีม้าแล้วก็เกี่ยวกับเว็บพนัน แล้วล่าสุดบอกว่าเกี่ยวกับพวกค้าอาวุธอะไรก็ตามเขาบอกว่าไม่เป็นความจริงพวกนี้เป็นการใส่ร้ายทั้งนั้น ถัดมาก็คือเรื่องของความร่ำรวยคนสงสัยในความร่ำรวยเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยพูดว่าตัวเองรวยเขาก็ไม่ใช่คนรวยแต่คนพยายามจะดูว่าเขารวยอาจจะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะแบบโชว์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตถ่ายรูปนู่นถ่ายรูปนี่ทำให้เขาดูเหมือนเป็นคนรวยแต่จริงๆเนี่ยเขาไม่เคยพูดแบบนั้นและที่สำคัญเนี่ยที่เขามีชีวิตในทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะพ่อแม่เขาเนี่ยหามาได้แนวๆว่ารวยเพราะพ่อแม่ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยย้อนกลับไปจริงๆแล้วเขาก็เคยออกข่าวในไต้หวันน่ะแล้วในไต้หวันเนี่ยเรียกคนคนนี้ว่าฟู่เอ้อใต้ ฟู่เอ้อใต้ภาษาจีนเนี่ยถ้าแปลแบบตรงๆแปลว่ารวยยุคที่2คนรวยยุคที่2มันมีรวยยุคแรกแล้วก็รวยยุค2เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขามีการออกสื่อไต้หวันยังไงสื่อไต้หวันพูดถึงเขายังไงไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือช่วง4 ทุ่มที่เขาโต้แย้งช่วงแรกภายหลังเนี่ยช่วงเที่ยงคืนเขาก็มาโต้อีกอันอันนี้คือโต้เพจหนึ่งอีซอขยี้ข่าวที่เอารูปเขาไปขึ้นแล้วก็พยายามจะบอกเขาว่าเนี่ย ไหนเซบาสเตียนลีบอกว่าตัวเองรวยแต่ตัวเองเนี่ยนั่งชั้น economy นะนั่งชั้นประหยัดอะซึ่งชั้นประหยัดก็ดูไม่ได้มีตังค์เหมือนว่าต่างคนต่างหลอกกันแหละทั้งผู้ชายหลอกผู้หญิงทั้งผู้หญิงหลอกผู้ชายประมาณนั้นทำให้เขาก็ไม่พอใจเขาก็โต้แย้งแบบมีเหตุมีผลน่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยการนั่งชั้น economy มันเป็นคนจนยังไงบางครั้งเนี่ยคนรวยแต่เขาใช้เงินเป็นเขาก็นั่งชั้น economy เวลามากับครอบครัวก็อยากให้ใกล้ชิดกันนั่งติดกันช่วยเหลือกันง่ายติดกับลูกก็สามารถช่วยลูกได้ง่ายเพราะลูกตัวเล็กขายังไม่ยาวถึงแล้วเด็กราคาตั๋วเท่าผู้ใหญ่ นี่คือการใช้เงินให้คุ้มค่าแต่ไม่ใช่ว่ารวยแล้วจะฟุ่มเฟือยทรงๆนั้นเขาจะสื่อแบบนั้น ก็มีเหตุผล จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็โพสต์รูปเรื่องของความเข้าใจผิดเป็นการใส่ร้ายว่าพวกสื่อออนไลน์ Facebook เนี่ย ไม่ก็ต้องโดนฟ้องสักครั้งอ่ะโดนแจ้งความโดนฟ้องสักครั้งนั่นแหละเพราะว่าบางทีมันเหมือนเสนอข่าวปลอมอ่ะ ก็เลยเอาภาพเจ้าชายวิลเลียมมาโชว์ให้ดูทั้งที่เจ้าชายวิลเลียมเนี่ยเขาชี้เลข3แต่ไอคนที่ไปถ่ายมุมข้างไปสื่อให้เป็นแบบนั้นให้คนเข้าใจผิดทรงๆนั้นเขาก็จะสื่อว่าเขาโดนใส่ร้ายโดนบิดเบือนความจริงปิดบังส่วนที่เป็นความจริงแล้วก็มาใส่ร้ายทรงๆนั้นส่วนเรื่องของอาชีพเนี่ยเขาก็เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกว่าอาชีพเขาก็คือแนวขายบ้านขายคอนโด ขายเฟอร์นิเจอร์ ขายรถทรงนั้นนั่นคืออาชีพของเขาแต่ก็ แม้ว่าในมุมนึงเราก็ไม่เคยเห็นแบบชัดเจนว่าเขามีแบบบริษัทมีอะไรที่มันแบบเป็นหลักเป็นแหล่งชัดเจนว่าขายหรือแม้แต่คุณดิวเนี่ยโฆษณาให้ก็ไม่เคยเห็นแม้แต่การทำร้านอาหารซึ่งร้านอาหารเดี๋ยวจะเชื่อมโยงไปถึงสื่อไต้หวันแต่ไอโดยรวมที่เรื่องขายบ้านขายอะไรก็ไม่เคยเห็นคุณดิวโฆษณาให้หรือตัวเขาเองลงขายบ้านใน IG ของเขาก็ไม่เคยเห็นก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงทีนี้ทั้งหมดโดยรวมที่เขาเล่ามาเนี่ยจากที่เราดูเนี่ยจะเห็นว่า เขาไม่ได้แก้ต่างให้คุณดิวแต่เขากำลังแก้ต่างในสิ่งที่คนใส่ร้ายเขาเท่านั้นแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเขาเลิกกับคุณดิวแปลว่าเราตัดความเป็นไปได้เรื่องของการเลิกกันว่าทำไมสามีถึงไม่ช่วยคนต้องสงสัยอยู่แล้วเรื่องมันหนักขนาดนี้ทำไมสามีไม่ช่วยตัดความเป็นไปได้ว่าเลิกกันเพราะว่าเขาก็แนวไม่ได้สื่อว่าเลิกกันแถมออกแนวปกป้องนิดนึงว่าเฮ้ยในมุมคุณดิวเนี่ยเขาก็สมควรจะมีโอกาสแก้ตัวเขาก็ควรจะมีความเป็นส่วนตัวอะไรก็ตาม ก็นิดนึงดูมีความเกี่ยวข้องแล้วก็ใน IG เนี่ยต่างคนต่างก็ติดตามกันและกันอยู่ก็อาจจะไม่ได้เลิกกันก็ได้โอกาสสูงที่ไม่ได้เลิกกันมันก็เลยโยงกลับมาถึงเรื่องของว่าถ้าสามีรวยจริงมีธุรกิจที่ดีจริงเนี่ยทำไมภรรยาต้องมาดิ้นรนขนาดนี้ ที่คุณดิวเนี่ยพูดตอนสัมภาษณ์ในโหนกระแสล่าสุดก็คือบอกว่าเนี่ยตัวเองต้องไปทำธุรกิจนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายก็ล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวจนเป็นหนี้ ซึ่งถ้าสามีมีธุรกิจที่ดีจริงภรรยาก็ควรจะอยู่บ้านเฉยๆหรือไปช่วยสามีก็ได้โปรโมทธุรกิจสามีแล้วก็ช่วยกันขายมันก็น่าจะดีกว่าหรือไม่ก็อยู่เฉยๆเลี้ยงลูกก็ได้เพราะในเมื่อมีลูกแล้วจะดิ้นรนขนาดนี้ทำไมแล้วจะเป็นหนี้มหาศาลทำไม เป็นข้อสังเกตแต่แน่นอนสามีก็บอกว่าตัวฉันก็ไม่ได้รวยแต่เพราะพ่อแม่ฉันรวยแต่การใช้ชีวิตเขาก็รวยจริงๆอ่ะแม้ว่าจะบอกว่าพ่อแม่แต่ตัวเองก็บอกว่าตัวเองขายบ้านขายนู่นขายนี่ แต่ก็มีเปิดร้านอาหารแบบนั้นเดี๋ยวจะค่อยโยงไปถึงเรื่องร้านอาหารนั่นแหละหรือโอเคถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าอาจจะผู้หญิงเนี่ยผลาญเงินเยอะชอบทำอะไรแบบเยอะๆใช้เงินใหญ่ๆเนี่ยสามีก็เลยไม่อยาก support ก็เลยเป็นแบบนั้นมันก็เลยจะโยงมากลับมาถึงเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าสามีจะดูแย่คนก็มองว่าเอาแล้วสามีทำอะไรทำไมปล่อยให้ภรรยาเป็นแบบนี้โอเคในมุมนึงไม่ใช่หมายถึงว่าช่วยเรื่องเงินเพราะบางทีภรรยาผลาญเงินเยอะสามีไม่ได้เกี่ยวข้องก็ไม่ควรจะจ่ายหลายคนก็มองแบบนั้นแต่ในอีกมุมนึงคือการสั่งสอนไงในมุมสามีอย่างที่บอกว่าคนก็จะมองไปถึงสามีว่าเรื่องของการสั่งสอนเรื่องของการช่วยเหลืออย่างน้อยก็สั่งสอนก็ดีรวมเรื่องของการสั่งสอนว่าภรรยาว่าอย่าไปทำแบบนี้อย่าไปยืมเงินคนอื่นมั่วซั่ว แล้วที่สำคัญนะที่คนชอบบอกว่าสามีรวยจริงทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันเดือดร้อนมันเดือดร้อนหนักเนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคนเห็นกันเยอะ คนเห็นกันเยอะขนาดนี้มันก็ตัดทิ้งได้เรื่องของว่าสามีไม่รู้เพราะสามีต้องรู้แล้วถ้าสามีไม่รู้ตั้งแต่ตอนนั้นอย่างน้อยตอนนี้รู้แล้วไงตอนนี้รู้ก็น่าจะออกโรงหรือถ้าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ก็อย่างน้อยผมคิดว่าต้องมีคนทัก IG สามีเขาไปนะเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วทั้งคู่ก็ IG เชื่อมกันนะ แบบติดตามกันและกันแล้วเห็นแท็กกันอยู่เนี่ยคนต้องเห็น IG สามีเขาอยู่แล้วแล้วก็ต้องกดเข้าไปใน IG แล้วก็ทักสามีเขาไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะต้องไประบายความในใจว่าทำไมภรรยาคุณทำแบบนี้ ในเมื่อคุยกับภรรยาไม่ได้เขาก็ต้องไปคุยกับสามีเขาเพื่อให้สามีเขาสั่งสอนหรือสามีเขาช่วยจ่ายอะไรก็ตามเพราะเป็นครอบครัวเดียวกันแบบนั้นเนี่ยแหละมันก็โยงกลับมาเรื่องของว่าทำไมสามีไม่สั่งสอนควรจะมองแบบนั้น สามีไม่รู้ก็เนี่ยแหละตอนนี้สามีรู้แล้วสามีก็ควรจะช่วยคนก็จะโต้อีกว่าแล้วทำไมต้องให้สามีช่วยในเมื่อภรรยาเป็นคนก่อหนี้เองใช่เข้าใจ แต่มันคือเรื่องของสั่งสอนด้วย แรกคือช่วยสองคือสั่งสอนทีนี้พอมันเกิดเรื่องโอเคติดหนี้คนอื่นแล้วค่อยๆทยอยคืนมันจ่ายแล้วมันโอเคแต่พอเรื่องมันใหญ่ขนาดนี้บานปลายถึงขั้นว่าคนเขาเดือดร้อนอ่ะ เจ้าของหนี้เขาเครียดอ่ะเจ้าของเงินเขาเครียดอ่ะก็นี่ไงสามีเขามีเงินมากมีแบบเป็นร้อยล้าน ซื้อนู่นซื้อนี่มหาศาลใช้ชีวิตรวยเนี่ยก็นี่ให้สามีเนี่ย จ่ายให้เสร็จก็ค่อยให้ภรรยาเนี่ยผ่อนกับสามีเองแล้วก็สอนให้เนี่ยภรรยาอย่าทำแบบนี้อีกแล้วก็หรือไม่ก็ประกาศ ว่าถ้าต่อไปนี้เนี่ยคุณดิวจะไปยืมเงินใครเนี่ยก็อย่าให้ยืมอะไรทรงๆนั้นเพื่อกั้นไว้เพราะว่าการที่จ่ายหนี้ให้คุณดิวไม่ได้เพียงแค่ช่วยเหลือคุณดิวแต่เป็นการช่วยเหลือเจ้าหนี้เขาด้วยคนที่ปล่อยหนี้ให้คุณดิวเนี่ยเขาก็จะได้พ้นทุกข์สักทีแบบนั้นมันก็เหมือนเป็นการช่วยทั้งคู่ไม่ได้ว่าช่วยคุณดิวอย่างเดียวไม่ใช่ว่าคุณดิวปลดทุกข์แล้วตัวเองต้องทุกข์แต่จริงๆแล้วก็มี2คนที่ปลดทุกข์ได้ แต่เนี่ยแหละก็ให้มาผ่อนกับสามีมันก็จะง่ายกว่าแล้วค่อยสั่งสอนว่าต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกและมันก็โยงกลับไปถึงเรื่องของว่าที่เขาแถลงใน IG เขาเนี่ยขึ้นสตอรี่เขาเขียนยืดยาวเนี่ยไม่มีการพูดถึงว่าติดหนี้เพราะอะไรทำไมคุณดิวถึงต้องไปยืมหนี้คนอื่นขนาดนั้นคุณดิวทำเพื่ออะไรแล้วทำไมตัวเองถึงไม่ช่วยคุณดิวเขาไม่ได้พูดถึงตรงนี้ เขาแค่แก้ต่างว่าอ๋อไม่ใช่คนรวยแล้วก็มีตังค์เพราะพ่อแม่ให้มาก่อนแล้วก็มีทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ทำธุรกิจขายบ้านขายรถ แค่นั้นแต่ไม่ได้บอกถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ตรงนี้คือจุดสำคัญมากว่าคุณดิวก่ออะไรขึ้นเพราะถ้าจะบอกว่าเนี่ย คุณดิวเป็นคนก่อสามีไม่เกี่ยวสามีก็ควรจะพูดความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าคนก็จะตั้งข้อสังเกตนะถ้าไม่พูดแบบแถลงออกมาเนี่ย คนก็จะโยงไปได้อีกว่าหรือว่าคุณดิวเอาเงินไปเพื่อให้สามีไปหมุนหรือเปล่า สามีไปทำธุรกิจอย่างอื่นหรือเปล่าที่แบบคนไม่รู้ก็ได้คนจะโยงได้ก็อยากจะให้สามีเนี่ยเขาแถลงตรงนี้ด้วย ว่าเนี่ยภรรยาเขาเอาเงินไปทำอะไรจริงๆกันแน่แล้วทำไมสามีถึงไม่ช่วย อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าการช่วยการที่สามีเนี่ยช่วยจ่ายหนี้ให้ภรรยามันไม่ได้เป็นแค่การช่วยภรรยาแต่มันคือการช่วยคู่กรณีของภรรยาให้สบายใจว่าอย่างน้อยมีหนี้มาจ่ายแล้วแล้วก็ค่อยสั่งสอนนั่นแหละเช่นเดียวกันถ้าเป็นผมเนี่ยแฟนผมไปติดหนี้ใคร ผมไม่โอเคนะติดหนี้จนแบบสุดๆนะติดหนี้เฉยๆแล้วถ้ามันยังไม่ถึง deadline ภายในเดือนนึงเนี่ยโอเคแต่ถ้าหลังจากเดือนนึงแล้วผมรู้ว่าจ่ายไม่ได้ผมต้องรีบจ่ายให้แล้วมันทำให้ภาพลักษณ์ผมเสียด้วย ว่าเหมือนดูแลไม่ได้หรือผมจนหรือเปล่าจนภรรยาต้องไปทำอะไรแบบนี้มันจะมองแบบนั้นได้ไงผมก็ต้องจ่ายให้เขาให้เขามาผ่อนกับผมถ้ามันยอดใหญ่มากแต่ถ้ามันยอดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วก็สอนเนี่ยสอนมาต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกทำแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างแบบนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนั้นในมุมผมถ้ามันเกิดขึ้น